อยากจะฝึกร้องเพลงเป็นมากเลย แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไง มาค่ะ เดี๋ยวครูหมิวพาเริ่มเอง เริ่มต้นด้วยการฝึกลมหายใจของเราให้นิ่งและยาวที่สุด หายใจเข้าให้ลึกนะคะ ให้ตัวพองเหมือนลูกโป่งเลยนะ ให้ซี่โครงขยับออกด้านข้างแบบนี้ แล้วคุณลองเปล่งเสียงเป็นคำว่า ลาให้นิ่งและยาวที่สุดนะ หายใจเข้า ลา ถ้าลามันสั่น เปลี่ยนเป็นลู หายใจเข้า ลู นะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาจับเวลากันค่ะ พร้อม ลู ฝืนปอดค่ะทุกคน ฝืนให้มันรู้สึกแน่นหน้าอกก่อนแล้วค่อยพอ การฝืนแบบนี้มันจะทำให้เราลมยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอุ๊ยไม่ไหวแล้วพอแล้วไม่ยอมฝืนนะคะ ลมเราก็จะสั้นไปเรื่อยๆนั่นเอง เนี่ยค่ะ เริ่มต้นแบบนี้คือฝึกลมหายใจของเราให้ยาวก่อน มาดูกันว่าเพื่อนๆนะคะ มีลมหายใจยาวแค่ไหน ลองโพสต์มาบอกครูหมิวด้วยนะคะ